แชร์วิธีการชงน้ำชาเขียวค่ะ จากหม้อต้ม Moka pot นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันแล้วค่ะสำหรับเราเริ่มต้นกันที่สูตรชาเขียวดำเย็นกันก่อนนะคะ เราในทุกแก้วทุกสูตรของ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราจะใช้น้ำชาเนี่ยที่ ห้า ออนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่น้ำร้อนลงมาที่ตัวหม้อต้มเนี่ยที่ หก ออนซ์นะคะแล้วเราก็เทลงไปเลยนะคะ ในหม้อเนี่ยใส่แบบมีความแบบช้อนพูนแบบนี้ค่ะ นิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะสองช้อนค่ะ เราก็จะมีการโรยน้ำร้อนก่อนนะคะออรอบนี้เนี่ยจะทำเป็นแบบยังไม่ใส่กระดาษกรองนะคะ เสร็จแล้วเราก็เบาได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราดูที่ก้นหม้อนะคะ จริงๆแล้วคือเขาก็มีผงชานิดหน่อยเห็นไหมคะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราก็จะได้น้ำชามาเห็นไหมคะเกือบเกือบหกออนซ์เห็นไหมทีนี้เนี่ยจะมาใส่น้ำเชื่อมค่ะแก้วยี่สิบสองออนซ์เนี่ยเนี่ยใส่ที่หนึ่งออนซ์ครึ่งนะคะ เราจะเทน้ำเปล่านะคะ ให้ได้ให้ได้แปดออนซ์ค่ะใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเทชาใส่ค่ะ เพราะว่าน้ำชาเรายังมีความร้อนอยู่นะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็น